สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจินและช่วง Ad Quiz นะคะ กับคำถามที่ว่าถ้าไม่มีคอมจะยิงแอดผ่านมือถือได้ไหมและจะปังไหมนะคะ คลิปนี้จินมีคำตอบและมาสอนวิธีการยิงแอดกันค่ะ ตอบคำถามทุกคนก่อนนะ ก็คือเราสามารถที่จะยิงแอดผ่านมือถือก็ได้นะคะ ความแม่นยำเนี่ยก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยได้เหมือนหรือว่ามีความซับซ้อนเท่ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ แต่ว่ามือถือเนี่ยถ้าโพสต์เราดีโฆษณาของเราดีแล้วยิงไปกลุ่มเป้าหมายที่เหมือนเหมือนกันเนี่ยก็จะได้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของเราแล้วก็โพสต์ของเรานั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะแล้วอยากยิงแอดหรือว่าอยากเริ่มยิงแอดนะคะ ให้กดตามจินได้เลยนะ อันดับแรกให้เราไปโหลดแอปมาก่อนนะคะ แอปที่ชื่อว่าโฆษณานะคะ หรือว่าตัวจัดการโฆษณาของ Facebook จะมีสัญลักษณ์เป็นวงกลมนะคะ แบบนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็กดเข้าไปเลยนะคะ เราก็จะเห็นบัญชีโฆษณาของเรา ซึ่งเราอาจจะมีบัญชีอยู่เยอะแยะมากมาย เราก็กดเลือกนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกบัญชีที่เราจะยิงแอดมานะคะ จะเห็นว่าอันนี้จะมีแอดที่จินยิงอยู่เดิมอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะยิงผ่านอะไรเนี่ยมันก็จะปรากฏให้เราเห็นนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยตั้งค่าชำระเงินให้กดที่ฟันเฟืองตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ กดคำว่าการชำระเงินนะคะ แล้วก็เพิ่มวิธีการชำระเงินลงไปนะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกนะคะ แล้วก็กลับมาที่หน้าหลักหรือกดปุ่มบ้านนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็กดเครื่องหมายบวกนะคะ Facebook ก็จะถามว่าเราจะสร้างโฆษณาใหม่ จะใช้วัตถุประสงค์อะไรนะคะ มีการมีส่วนร่วมโพสต์ก็คือให้คนมามีส่วนร่วม รับชมวิดีโอก็คือเอาคลิปของเราเนี่ยไปโปรโมทให้คนดูเยอะๆ ข้อความเนี่ยก็คือให้คนทักแชทเข้ามานะคะ เราไปดูแคมเปญแรกก่อนการมีส่วนร่วม แล้วก็กดลงไปเลย อย่างเช่น บางคนอยากบูสต์โพสต์ง่ายๆ อยากให้คนเข้าถึงมามีส่วนร่วมเรานะคะ เราก็มาติ๊กเลือกเลยนะคะ จะมีจุดวงกลมสีขาวทางขวานะคะว่าเราเนี่ยจะเลือกโพสต์อะไรนะคะ กดเลือกนะคะ ถ้าสมมติว่าจินอยากให้โพสต์นี้มีคนมาดูเยอะๆ มีคนมามีส่วนร่วมเยอะๆนะคะ ก็กดโปรโมทไปเลยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็จะกดลูกศรนะคะ ขวามือด้านบนนะคะ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกว่าอ่ะความสนใจที่เราอยากยิงไปเนี่ย เราอยากยิงไปไหนนะคะ แล้วก็กดแก้ไขกลุ่มเป้าหมายค่ะ แล้วก็เลือกความสนใจค่ะอ่ะ เราสามารถที่จะกำหนดนะคะ อายุ แล้วก็เลื่อนวงกลมตรงนี้เลยค่ะ ว่าเราอยากไปอายุไหนนะคะ ทำเลที่ตั้งตอนนี้ขึ้นปัจจุบันนะคะ เขาบอกว่ารวมตำแหน่งที่ตั้งเหล่านี้ก็คือประเทศไทย เอาประเทศไทยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราอยากใส่เกณฑ์อะไรหรือเปล่า ก็คือความสนใจค่ะว่ากำหนดเป้าหมายแบบละเอียดก็คือใส่ความสนใจนะคะ ว่าเราอยากใส่เกี่ยวกับอะไร เราสามารถพิมพ์ไปได้นะคะ ใครขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าก็พิมพ์คำว่าเสื้อผ้าเห็นไหมคะ ขึ้นมาเต็มเลย ยกตัวอย่างเช่นจินเลือกคำว่าผิวพรรณนะคะ เราก็เลือกอายุอาจจะเอาแค่ผู้หญิงก็ติ๊กเอาผู้หญิงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็กดอัปเดตกลุ่มเป้าหมายนะคะ กดถัดไป แล้วจากนั้นก็จะมาใส่งบนะคะ ก็เราจะใส่กี่บาทต่อวัน หรือเราจะล็อกไว้เลยว่าซื้อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะซื้อกี่วันใส่งบกี่บาทนะคะจินแนะนำให้ใส่ต่อวันแบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเริ่มที่สามร้อยบาทนะ หรือว่ากี่บาทนะคะก็ได้นะ แต่ว่าต้องเกิน สามสิบเอ็ด บาทหรือ สามสิบห้า บาทขึ้นไป โอเคเนี่ยเขาจะบอกเราเลยว่าต้อง สามสิบสาม บาทขึ้นไปต่อวันนะคะแล้วเราก็เปิดเป็นแสดงโฆษณาต่อเนื่องเลย ผลลัพธ์ไม่ดีเราค่อยมาปิดนะคะ แล้วก็กดการนำส่งนะคะว่าเราเนี่ยจะนำส่งนะคะแบบไหนเราไม่ต้องเลือกอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนให้กดเป็นแบบตามคำแนะนำไปเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็กดถัดไปเนี่ยมันจะอยู่มุมขวาบนนะคะ ทุกคนตรวจสอบคำสั่งแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยเห็นไหมง่ายนะคะเนี่ยถ้าอ่านผลมาแล้วไม่ work เราก็ปิดไปนะคะ ลองดูอีกแคมเปญหนึ่งนะคะ ถ้าใครอยากยิงแบบข้อความแคมเปญข้อความเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ยิงขายนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้ง ไอ จี Facebook นะคะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆได้เลยนะถ้าทำในมือถืออ่ะเราจะต้องอัพภาพใหม่ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความอัพภาพนะคะ จากเพจก็ได้หรือว่าอัพจากม้วนฟิล์มเราก็ได้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดถัดไปใส่แคปชั่นนะคะโปรโมชั่นอ่ะนี้ทุกคนก็ใส่โปรสามแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้อความหลักรายละเอียดสินค้าเรามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็กดแบบส่งข้อความนะคะอ่ะเราก็จะได้ปุ่มกระตุ้นอันนี้ใส่สินค้ารายละเอียดสินค้าไปต่างๆนะคะ กลุ่มเป้าหมายเขาก็ประกาศว่าอ่ะเนี่ยเราจะต้องปรับเปลี่ยนกลุ่มอายุนะ ต้องเกินยี่สิบปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ปรับอายุนี่ทำคล้ายๆกันเลย ปรับอายุเลือกเพศใส่ความสนใจอ่ะเราอยากใส่ความสนใจยิงไปไหนนะคะ เราก็เลือกเลยนะคะ ก็กดตกลงเลือกประเทศไทยอ่ะกดใช้อ่ะก็จะได้แล้วนะคะ เราก็กดมุมขวาบน กดอัปเดตกลุ่มเป้าหมายแล้วอ่ะกดไป แล้วก็ใส่งบนะคะ แล้วก็เลือกแบบแสดงต่อเนื่องเลย แล้วก็กดเรียบร้อยกดสั่งซื้อนะคะ โอเคนะ ถ้าใครทำโฆษณานะคะ ที่แบบง่ายๆ จะเห็นว่าการยิงแบบข้อความเนี่ยมันจะมีปุ่มมีคำพาดหัวที่ชัดเจนนะคะ ที่เหมาะกับการขายก็ลองไปทำโฆษณาผ่านมือถือกันดูนะคะ ได้ผลลัพธ์ดีเหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ